สวัสดีค่ะพบกับเจนมิซูโอเคนะคะถ้าลูกค้าโอเคเจนก็โอเคอีกแล้วจ้ะวันนี้นะคะเจนก็กำลังจะเอารถไปส่งลูกค้าแล้วนะคะใกล้จะถึงลูกค้าแล้วแต่เจนขอรีวิวก่อนนะคะเอารถแต่งสายซิ่งมาให้ลูกค้าดูนะคะรถรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นสี่ประตูเตี้ยนะคะตัวนี้ก็คือจัดแต่งเต็มเลยนะคะชุดแต่งเต็มเลยนะรถรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษนะคะเป็นรุ่น Ralliart ตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะสวยมาจากโรงงานอยู่แล้วพร้อมกับชุดแต่งและตัวนี้สำคัญด้วยนะคะ หลังคาสีดำนะคะแล้วนะคะเจนทำโปรโมชั่นบอกเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทได้แต่งแบบนี้เลยอันนี้ได้จริงๆนะคะแต่งให้จริงๆนะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะตัวนี้นะฝากระโปรงก็ติดให้ Kevlar นะคะรับสติกเกอร์ให้นะคะลูกค้าเรียกร้องมาก็จัดให้พร้อมกับโลโก้ไททันสปอร์ตตัวนี้ก็ใส่ให้เป็นสีแดงลูกค้าเรียกร้องมาเช่นเดียวกันนะคะส่วนกระจังหน้าเป็นสีดำเงามาจากโรงงานตัวนี้ก็เพิ่มเติมชุดแต่งให้ใส่เป็นลิ้มแดงให้ตัดกันได้ดีหล่อมากเลยนะคะตัวนี้อย่างที่บอกไปนะคะเจนบอกว่าเออเป็นชุดแต่งของ Ralliart ตัวนี้เป็นของแท้จากโรงงานเป็นรุ่นพิเศษเลยนะคะชุดแต่งรอบคันคือสวยมากสายซิ่ง เอาใจกันเลยนะคะก็คือสวยมากแล้วก็เดี๋ยวเจนพาไปดูล้อแม็กด้านข้างกันจ้ะ ส่วนด้านข้างนะคะล้อแม็กของเจนนี่ก็มีมากกว่าสิบลายด้วยกันลูกค้าสามารถเลือกได้หรือถ้าลูกค้าอยากได้นอกเหนือจากที่เจนส่งให้นะคะก็สามารถส่งรูปมาเดี๋ยวเจนจัดหาให้นะคะล้อแม็กตัวนี้นะคะก็ใส่ให้นะคะเป็นลายใบพัดนะคะดำขอบแดงนะคะซีรีส์ยางสองห้าห้านะคะทับห้าสิบ อาร์ สิบแปดนะคะตัวนี้ก็ใส่ให้ เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะแต่เอ่อถ้าลูกค้าอยากได้ยางแก้มเตี้ยกว่านี้อยากได้แบบสายซิ่งกว่านี้ก็สามารถบอกเจนได้นะคะเจนแต่งให้ตามใจลูกค้านะคะตัวนี้สเกิร์ตรอบคันอ้อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะตัวนี้ก็ลูกค้าก็เอาซะหน่อยนะ อยากได้เป็นสติกเกอร์นะคะของ S Sporty อันนี้เจนก็จัดให้เช่นเดียวกัน match กันได้ดีคือสวยงามมากนะคะเบ้ารองมือเปิดตัวนี้ก็ใส่ให้เป็นสีดำเงานะคะมีโลโก้ไททันตัวนี้นะคะเป็นสีแดงคิ้วกันศาสตร์ก็เป็นแบบดีเลยนะเจนก็ใส่ให้สี่ชิ้นไปเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะส่วนด้านหลังนะคะตัวนี้ก็ wrap ฝาท้ายนะคะเป็น Kevlar เหมือนกันนะก็จัดเต็มให้สายซิ่งนะคะหล่อๆเลยนะตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบนี้แต่ถ้าอยากได้ค้ำท้ายค้ำท้ายหลบป้ายนะคะก็บอกมานะเจนก็จัดให้เลยนะคะกับโปรโมชั่นนี้นะคะรับรถเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นรถมีจำนวนจำกัดนะคะโปรโมชั่นนี้อยู่ไม่นานบอกเลยนะคะเจนก็โอ้ส่งรถกันสนั่นเลยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถโทรมาสอบถามเจนที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง สาม เจ็ด แปด ห้า แปด เก้า นะคะเจนส่งรถทั่วประเทศนะคะนี่ก็กำลังจะไปส่งรถลูกค้าแล้วนะคะถ้าลูกค้าโอเคเจนก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเจนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเจนจะพาไปดูรถรุ่นไหนและไปส่งรถที่ไหนคะวันนี้สวัสดีค่ะ